ດີເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວຈອນນີ້ຊິມາຈືນໄຂ່ໃຫ້ພວກເດັກໆກິນ ตามกระแส ตามกระแส อาจารย์ใหญ่ วิธีตอกไข่ โอ้ย โอ้ คัก วิธีตอกไข่เด้ เอาจักหน่วย
เอาสองหน่วย
สองหน่วย อันนี้ประสบการณ์หลายปีอยู่ มีอันนา บัว มีดดิ เอามีดก่อน มีผักบัว มีมักฮากบ่ มักฮากมันบ่ โอ้ มักมันบ่ นี่วิธีสับเด้อ นี่ สับจังซี่ สับจังซี่ คักบ่ เป็นตาแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เทลงไป อันนี้ผักบัวแดง เขาเจ้าทุบ ทุบบ่
บ่ บ่
ทุบบ่ โอ้ ครับ ใส่อีกเนาะ โอ้ แป้งนัวดิ ชูรส ชูรส โอ้ มีอยู่ โอ้ นี่
ใส่หลายแล้วค่อยนัว ค่อยแซ่บ
ใส่หลายเหรอ เด็กน้อยเขาว่าใส่หลาย
ใส่ไปเลย
ล้นหลายเหรอ ล้น อันนี้ ใส่นี่ ใส่บ่
ใส่เลย ใส่เลย
โอ้ ใส่หมดเลย ว่าซั่น เอา ได้ละ พอละ
แซ่บเนาะ
คักอยู่อะ
คักเนาะ โอ้ แต่แซ่บเว้ย
ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อ เมนูแบบง่ายๆ เนี่ย เร่งไฟขึ้นอีก โอ้ย นี่คั่วไข่ ชื่อมันก็ว่าคั่วสะ คั่วสาย หอมบ่
หอม หอม
คักนี่นะ เห็นว่าอันสำเร็จง่ายๆ เมนูตัวนี้ อ้าว นี่ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เฮ็ดแล้วก็มีแต่ว่า กิน จบ กิน กิน พากันกิน